อันนี้อย่างน้อยก็แย่งโลนี้ของพี่เอกมาแล้วพี่เอกจะได้เล่น
อย่างคลีน
เวลาแล้วสินะ
แพทแพท
ฮะ
พี่เป็นช่างเทคนิคสามรอบแล้วอ่ะ
จริงเหรอหนูหนู
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่จะฆ่าหนูเหรอ
ช่วยตัดพี่ออกจากวงจรนี้ทีได้ไหม
ไม่ได้หนูเป็นแคนาเดียนนะดิ
ชิบหายละ หัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
ไม่พี่ก็ต้องคอยดูไงว่าใครเป็นคนซาโบไง
ไม่มีใครเชื่อกูสักคนกูพูดมาสามรอบพี่ลาละพี่ไม่ไหวไม่ไหวกันโล
โอ้ยไม่ถ้าพี่จะไปพี่อย่าไปคนเดียวเดี๋ยวดูไปด้วยอะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้ดิเรา
ไปไปทำหน้าที่ตัวเองแคนาเดียนมี
หน้าที่หนูก็คือต้องตายเหมือนกันพี่แบบที่พี่เอกบอกเมื่อกี้เลย
แล้วช่างเครื่องนี่มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ดูว่าใครเป็นคนซาโบอยู่บริเวณไหนในแมปแต่ว่าไม่รู้ว่าใครแต่รู้แค่บริเวณเฉย
ดูดูมาสามเกมแล้วไม่มีใครเชื่อพี่เลย
ๆหนูเชื่อหนูหนูจะเชื่อพี่เองรอบนี้
ใช่แต่ว่านี่คือน้องแพทบอกพี่คนเดียวเลยนะถ้าน้องแพทตายนี่คือพี่โดนสงสัยนะ
จริงเหรอเออว่ะเออแพทต้องไปบอกเพิ่มใช่ไหมพี่แต่แพทกลัวว่าถ้าแพทบอกไปอีกเนี่ยมันแพทจะโดนยิงเหมือนรอบที่แล้วไหม
งั้นพี่ไปห่างๆแพทดีกว่าเพราะน้องแพทตายแล้ว
อ๋อเออว่ะเออโอเคโอเคได้พี่ไปหาที่อยู่ที่อยู่ สงสารพี่เบนเลย เหลือห้อง training ข้างโน้น
เต้อยู่ไหนเมื่อกี้
อยู่ซ้ายบนทำ quest อยู่
ผมเห็นพี่โฟกอยู่ตรงศพเลย
ผมมีสามเรื่องเอาเรื่องอะไรก่อน
เอาเรื่องที่สองก่อน
เอาเรื่องว่าทำไมพี่ฟุ๊กไปฆ่าพี่ทำไม
ใช่เพราะอะไร
โอ้โหเอาเลยเรื่องแรกน้องพีเป็นโดโด้ผมเป็นนักชนะสูตร
ใช่ใช่น้องพีเคยพี่บอกผมเหมือนกันต้นเกม
เรื่องสองเรื่องสอง
เดี๋ยวพี่ก็พูดไม่จบอีก
สองเรื่องเอาข่าวดีหรือข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อนเลย
เอาข่าวร้าย
ข่าวดีก่อนข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีเนี่ยพี่ลี่เป็นคนดีแน่นอน
ข่าวร้ายข่าวร้าย
ข่าวร้าย
เปิดอยู่ที่ผมเหลืออีกสามวิเดี๋ยวเราเจอกัน
รอบนี้เจมส์ได้เล่นนานแปลกๆว่ะ
นี่จากต้นเกมอยู่นะพี่
พี่ฟุ๊กแต่คือพี่ยืนอะไรบนศพอ่ะพี่
เอ้าเองเนียนเป็นชนะสูตรไงแทนนี่เอาแทนนี่ก่อนเลย
ทุกคนผมมีอะไรจะพูดคือถ้าสมมติระเบิดอยู่ที่พี่ฟุกแล้วเราหัวพี่ฟุกก็จะไม่มีใครตาย
เออว่ะ
ลืมเลย
ลืมเลยเราจะไม่ต้องมาลุ้นว่าใครจะโดนส่งต่อระเบิด
แล้วทำไมพี่ฟุกตาย
หาวิ่งให้ดี
ผมผมจะหนีให้ไกลจากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่อาร์มโหวตตัวเอง ดู
พี่อาร์มสีแดงเนี่ยนะ
โอ้โหพี่อาร์มโหวตผมทำไมเนี่ยพี่
ลั่นลั่น
เลย
สีเหมือนกันด้วยนะ
วิ่ง
ดีแล้ว
ไปก่อนนะ
หนีเร็วน้องชาย กล้าหนีแล้ว
เอาแล้วพี่รอดแล้วพี่รอดแล้วแบนพี่ไม่มีพี่ไม่มี
โอ้ไปบึ้มตรงนู้นแล้ว
พี่ไม่มี
โอเคพี่โอเค
พี่รอดแล้วพี่ให้แทนนี่ไปละ
เจนนี่
แต่ที่ตาย
ไอ้นี่เป็นศพแทนนี่สะใจชมบัติ
สะใจชาวบ้าน
อยู่ในนี้ ใครเป็นชันสูตรไหม
อ้าวน้องกล้าตายเหรอ
ฟุกก็ดิ
ใช่ใช่คือคือเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อกี้พี่ลีกล้าเดินอยู่ดีๆแล้วก็ตัวระเบิดหายไปเลย
ตายเลย
ใช่อยู่ดีๆก็ตายแบบไม่มีใครสัมผัสอ่ะ
แทนนี่กับก้าเป็นคู่รักกัน
แต่ตอนแรกระเบิดอยู่ที่ไอ้ฟุกป่ะ
แต่ตัวเองไม่ได้อยู่แล้วพี่ผมเป็นคนดีอยู่แล้วพี่ชาย
ใช่ใช่พี่
อ๋อโอเคโอเค
เชื่อผมจริงๆใช่ไหมเนี่ยรอบที่แล้วพี่ก็พูดอย่างนี้
เชื่อเชื่อเชื่อจริงเอาแล้วอย่างนี้มันโดนระเบิดแล้วจะเอาข้อมูลจากไหนมาโหวตอ่ะ
อันนี้คือข้อมูลเดียวที่มีเลยนะว่าพี่ฟุกเจอพี่ลี่ก่อนจะได้รับระเบิดอันโอชาอันนั้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ confirm ว่าพี่ลี่เป็นคนดี
อ่าโอเคงั้นฟุกกับลี่
ผมพี่เอสเป็นคนดีส่วนพี่อาร์มผมไม่แน่ใจ
พี่อาร์มไม่หลุดเลนเลย
แต่พี่เอกน่าจะโดนใบนะดูจากทรง
แม่กูว่ากูได้เล่นนานแปลกๆว่ะ
เอาไม่เอาอย่าอย่าหาเรื่องตายพี่ชายขอร้อง
skip ก่อนแล้วกัน skip ก่อนนะ
ผม skip แล้วกันครับ
อ่ะ skip
skip ก่อน
เจมเจมโดนใบกับน้องแพทแล้วก็พีเอส
เดี๋ยวฟุกกับลี่
โดนใบ
ไปด้วย
มากเลย
หรือว่าเขาพูดไม่ทัน
สู้ไม่ไหวพี่
คนดีพร้อมต้อนรับพี่ชาย
ไม่ได้เหนื่อยหรอกเพื่อนอุ้ยอันนี้คือคน
เดี๋ยวพี่อาร์มโหวตตัวเองแล้วดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกนั่นสีพี่พี่ชาย
ที่สำลัก
กูว่าเนี่ยกูต้องโดนแล้วล่ะแม่งเพิ่มมา turn ละหนึ่งคน
โอเครอดใช้ชีวิต อย่างพอเพียง
เหมือน sheriff เลยอ่ะ
พี่พอจะไปไปคานาเดีย
sheriff บอก
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อะไรนะว่าน
ไปคานาเดีย
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะ
ชนะสูตรดิพี่ฟุกชนะสูตร
สงสัยใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนฆ่า
พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ทำไมเท้าใหญ่จัง
เต้บริสุทธิ์เต้บริสุทธิ์ไม่ใช่พี่เต้ไม่ใช่พี่เต้ไม่ใช่พี่เต้
ทำไมเป็ดที่ตายแล้วถึงเท้าใหญ่กว่าเรา
ในที่สุดกายก็พูดอะไรที่มันเข้าหูพี่
แต่ชันสูตรว่าไงอ่ะ
สีเขียวนะสภาพศพเนี่ยขาดสองท่อนเลยระยะเวลาเดียวกันกับสีชมพูคือทั้งสองคนนี้ตายพร้อมกันเลยชมพูเป็นนายอำเภอส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นนักผจญภัยครับข้อมูลมีอยู่แค่นี้
โอ เคข้อมูลนี้น่าเชื่อถืองั้น skip
sheriff ปาดกัน
เออเป็นไปได้เป็นไปได้ ถือว่าน่าเชื่อถือจริงเพราะว่าน้ำเสียงเป็นคนจริงจัง
ว่าแต่คุณเอกมีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
คุณเอกได้เล่นนานแปลก
เฮ้ยไม่ใช่เอกไม่ใช่เอก
ได้เล่นได้นานขนาดนี้ยังโคตรเก่งอ่ะ
เอกไม่ใช่นินจาใช่ไหมครับ
ๆนินจามทำอะไรได้วะ
double kill ทำให้คนเข้าใจ
อ๋อ
นินจามันทำอะไรได้
พี่ไปโดโด
เอาโหวตโหวตด้วย
โอ้แล้ว เต้โหวตพี่ทำไมอ่ะในเมื่อพี่รู้ว่าเป็นพี่โดโด้อ่ะ
ผมผมอยากให้พี่ชนะไง
พี่เต้พี่เอกเป็นโดโด้จริงเปล่าถ้าเป็นจริงผมโหวตให้เลย
ฮะอยู่ที่ใครอ่ะ
แอดไม่
ไม่มี
ไม่ได้เอา
เป็นแคนาเดียน ตุยแล้วมีคนตุยแล้ว
ทำทำได้
ไหม
เดี๋ยว
ใครอ่ะ เด้งเป็นกรอบเลยตะเกีย
จริง
ทุกคนมันคืออะไรหรอ
ไม่มีคนไม่เฮ้ยนะ
มันคือ
มันคือเซเลบตายพี่
ผมบอกอุ้ยไงเมื่อกี้ผมไม่ได้เฮ้ยแต่ผม
เซเลบตายมันจะประกาศขึ้นแต่ว่าไม่บอกว่าใครเป็นคนตาย คนที่แบบว่าเป็นผีหรือเป็นโดโด้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่เห็น
ครับจะเออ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 
โอเครอดสบายจุยมุมนี้ได้รอฟังเสียงระเบิด มาปะเนี่ย
ผลงานเหรอ
ไม่ใช่
อย่าอย่าจะทำพี่
หนูเป็นแคนาเดียน
เออ
พี่อาร์มตุยเหรอ
คุยกันแล้ว
แล้วเมื่อกี้พี่อาร์มตุยได้ไงอ่ะ
โดนระเบิดอะเด็
ผมเห็นกายแพทแล้วก็พี่เบิร์ดแล้วแล้วพี่ฟุกอยู่ไหนอ่ะ
เอ้าพี่ฟุกเดินขึ้นข้างบนไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
พี่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าพี่เป็นนักชนะสูตรมือระเบิดที่แท้จริงเจมใช้ช่วงจังหวะเฟสแรกวางระเบิดใส่เทนนี่แล้วก็มาสวมรออยู่กับพี่แล้วก็พี่ลี่
หนูเชื่อพี่ฟุก
กดเลย
เจอกันไปซะตายซะ
พี่ได้สองคลิปปะเนี่ย
จักรวาลยูนิเวิร์ส เอออะไรไม่ได้แค่โหวตชั้นหนึ่งโหวตมันไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ ถ้าไม่ใช่เราแตกนะ
แตกสิ
ป๋าเหรอ
ไม่ใช่ฉัน
น้องแฝดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้
เย้
ไอ้หมอนี่
ผมมาอยู่ฝั่งกูดีกว่า
คือเกมนี้ผมให้เครดิตพี่ฟุกบวกหนึ่งร้อยคะแนนเต็มอ่ะ
เลื่อนแล้วนะ
เอาคนไหนพี่เอาคนไหนเอาคนไหนพี่บอกผมมาเลย
สีสีกระต่ายเนี่ยกระต่าย
ไม่เอา
เอากระต่ายพี่
ไม่เอา
กระต่ายมีประโยชน์กับเรา
คนไหนอีกคนไหนอีกเอาคนไหน
กระต่ายมีประโยชน์กับเรา
หน้ากากกายก็ได้
ผมผม
กายก็ไม่ได้กายก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กระต่ายมีประโยชน์กับเรา เอา
อันนี้ชัดมากครับพี่เบสไม่เห็นเซเลบ
พี่เบสไม่สะดุ้งจริงก็มันไม่เห็น
พี่เบสไม่เห็นได้ยังไง
พี่เบสพี่พี่ยังไม่มีใครตายพี่
แล้วทำไมพี่เบสโลกเล่า
ลองไหมลองไหม
เหมือนตอนพี่เบสเล่นอ่ะพี่เบส
ลองไหม
พูดแต่ตาพี่เบสมองออกไปนอกหน้าต่างอ่ะพี่เลย
ลองยิงกายดูไหม
ครับสวัสดีทุกคนด้วย
ตกใจพี่ฟุก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงหล่อมากเลย
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่ฟุกครับ
เสียงในหัว
วัดกันไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราโอ๊ย
โอ๊ย
ยิงพลาด
อันนี้พูดสั้นๆได้เลยว่าสม
เลื่อนแล้วนะ
มารวมแก๊งอะโดนระเบิดรัวๆเลยเนี่ย
อันนี้คือเป็นข้อมูลได้
อ้าว
ข้อมูลอะไรพี่
โยกก็ดิ ถูกแล้ว
นั่นไง
ไอ้แล้ว
โอ้ my god
ไม่นะ
ไม่นะ พี่เอสเป็นอะไรอ่ะ
เสียงมาแล้วแพท
พี่แล้ว
ไปด้วย
ไม่ไม่ไม่
พี่ พี่ทำทำไม
พี่ต้อง คนที่แก่ที่สุด
พี่ทำทำไม
แล้วพี่ก็
หนูจะรักษาชีวิตสุดชีวิตอ่ะ